คุณเป้รออยู่ครับ มาพร้อมกับเรื่องยายเหลย เป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาจากคุณยายและก็น้องสาวครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา และตอนนี้คุณเป้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับสวัสดีครับคุณเป้
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีนะคุณเป้นะ
ครับสบายเลยครับพี่
เหมือนไม่ได้คุยกันมาเป็นปี
<laughs> ก็ช่วงนี้กำลังทำบ้านเพิ่งทำบ้านเพิ่งเสร็จนะฮะ
โอ้ยยินดีด้วยทำบ้านหมายถึงว่าปลูกบ้านใหม่หรือว่า
ไม่มาซ่อมแซมพี่
อ๋อซ่อมแซมเหรอ
ครับแล้วก็
เออ
แล้วก็มีแอบทำช่องอยู่อยู่อยู่บ้างฮะ
ทำช่องอะไร
ก็เอ่อเอาเรื่องเรื่องของผมเนี่ยฮะมาเป็น
อืม
มาเป็นเรื่องมาเกี่ยวทำเป็นเอ่อ สาม ดี
อืม
อ่า แอนิเมชันนะพี่
เฮ้ยชื่อช่องอะไร
อ่าก๊อกก๊อกก๊อกนะเป็นทั้ง Facebook แล้วก็ก็แล้วก็ YouTube เลยครับเพิ่งจะทำเพิ่งเพิ่งอาทิตย์เองครับพี่
ชื่อ ชื่อก๊อกก๊อกก๊อกเหรอ
ใช่ครับ
เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยครับพี่
เป็นภาษาไทยเลยก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
เออ ครับถ้าใครชอบแบบแบบเห็นภาพเป็น
อืม
สาม ดี ก็ก็ลองมาดูครับพี่
เฮ้ยตัวของคุณเป้นี่คือทำเป็น ทรี ดี ได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับพอดีพอดีผมไปไปรู้จักกับโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งอะพี่
อืม
เขาเหมือนกับเอ่อช่วงโควิดฮะเอ่อ
อืม
คุยกันอะไรเงี้ย เขาเหมือนกับเขาเขาชอบเสียงผมอะแล้วก็เขาเขาเคยดูทางพี่แจ๊คฟังรายการพี่แจ๊คเนี่ยฮะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
เขาก็บอกเฮ้ยพี่เป้เสียงพี่พี่มันได้อะไรเงี้ยก็เลยชวนมามาทำดู
อ่า แจ๋วเลยแจ๋วเลยเออเดี๋ยวผมเข้าไปกดติดตามนะก๊อกก๊อกก๊อก
ครับขอมาครับพี่
ได้เลยได้เลยคุณเป้
<laughs> ครับ
มา ว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่คุณยายแล้วก็น้องสาวเล่าให้ฟัง
น้าสาวพี่เป็นน้าสาว
อ๋อน้าน้าสาว
ขอแค่นิดนึงครับ
อ่าโอเคเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ เออใช่ครับพี่เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องเนี้ยผมขอน้ำจิ้มสักสักนิดนึงเลยพี่
เรื่อง อืมอืม ได้สิ
คือครับคือ ก่อนหน้านี้พี่ก่อนที่จะผมจะเรียบเรียงเรื่องนี้เสร็จอะ
ครับ
มีน้องคนหนึ่งเขามาเล่าเรื่องที่แบบผมตกใจอะมันไม่มันไม่มันไม่ได้มีผีแบบ
อืม
โบ๊ะบะโบ๊ะบะนะพี่
ครับ
คือเพื่อนเขาอะชื่อตั้มอะ
อืม
เขาเหมือนกับว่า ช่วงที่เขาเขากำลังอกหักอะพี่
ครับ
แล้วเขากำลังจะฆ่าตัวตาย
อืม
นะฮะเสร็จแล้วเขาเหมือนกับเขาขึ้นไปบนสะพานแล้วเขากำลังจะโดดน้ำ
ครับ อืม
ทีเนี้ยพอเขาโดดน้ำเสร็จปุ๊บ พวกเพื่อนๆที่ที่คนที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ตรงบริเวณเอ่อ
ครับ
ข้างตรงคลองนะพี่นั่งกินอะไรกันอยู่
อ่า ครับ
แล้วก็มีคล้ายๆเหมือนกับ เด็กคนหนึ่งวิ่งมา
อืม
โวยวายเลยบอกช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำมีคนตกน้ำอ่ะ
ครับ
คนนี้ก็เลยแบบแห่กันไปฮะเราก็ช่วยกันแบบงมหากัน ช่วงเสี้ยววินาทีตอนนั้นนะพี่
อ่าอ่า
ก็ลากขึ้นมาพี่แต่พอลากขึ้นมา เขาแทบช็อกอ่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นคนที่วิ่งมาตามอ่ะ
เฮ้ยเหรออ๋อเป็นตัวเป็นตัวเขาเอง
ใช่พี่ ใช่เขา
อ่าอ่า
เขาบอกไอ้ตั้มนี่หว่าคือแบบเขาตกใจไงเขาเหมือนกับว่าเฮ้ย
ครับ
เหมือนกับ เอ่อช่วงเสี้ยววินาทีอันนี้คือเขามาสันนิษฐานเองตอนหลังนะพี่เหมือนกับ
อืมอืม
ไอ้ตั้มอ่ะมันเหมือนกับมันโดดน้ำไปแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วช่วงที่มันกำลังจะเอ่อหมดลมหายใจอ่ะ
ครับ
เหมือนกับกลัวตายอ่ะเหมือนกับติดเขาอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนกับไปขอร้องให้เพื่อนช่วยอ่ะพี่
อ่า ครับ
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วเฮ้ยเออ มาถ่ายทอดให้ฟัง
อ่า
สั้นๆครับ
เออเออเออถือว่าเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะเฮ้ยไอไอเรื่องลักเรื่องราวลักษณะแบบนี้ไอการที่คนที่เสียไปแล้วแล้วเป็นคนที่มาบอกเองอ่ะ
อ่าใช่ครับ
มีหลายเรื่องนะลักษณะแบบเนี้ย
อ่าใช่ครับมีหลายเรื่อง
เหมือนเป็นจิตสุดท้ายของเขาอยากให้มามาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเออเออครับ
อ่ะ งั้นก็เข้าเรื่องนี้เลยพี่
ได้เลย
คือเรื่องนี้จริงที่จริงผมอยากบอกตรงๆว่าพี่เรื่องนี้ผมได้ยินมานานแล้ว
ครับ
แต่พี่แจ็คพอเข้าใจนะว่าปากต่อปากมันพูดมันพูดกันนะพี่
อืม
มันก็เลยก็ว่ามันก็ไม่ค่อยตรงกับ ความจริงสักเท่าไหร่พี่ผมก็เลยไม่อยากมาเล่า
ครับ
แล้วผมก็เคยเอาเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสั้นๆที่ไปเล่าในในช่องช่องหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็จนไม่กี่วันน่ะล่าสุดเลยพี่
อ่า
ผมได้เจอกับยายของผมเนี่ยแหละ
ครับ
ได้มีการไปเยี่ยมแล้วก็น้าสาวก็เหมือนกับ เขามารวมรวมสังสรรค์เจอกันนะฮะแล้วก็เลยมานั่งคุยกัน
อืม ครับ
นะฮะ และจริงๆเรื่องเนี้ยยายผมอ่ะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยพี่
อืมอืม
ผมจึงคิดว่าเออเนี่ยแหละโอเคที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับผมก็เลยเอาเรียบเรียงจนเนี้ยมาทำเป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดมาเล่าให้ฟังในวันนี้พี่
ครับ อืม
ครับ ตอนนั้นนะมันมีช่วงช่วงหนึ่งที่ที่นั่งคุยกันนะ
ครับ
แล้วก็ คุยกันไปคุยมาพี่ผมก็เหมือนกับเกริ่นขึ้นมาว่าเฮ้ยยายยายครับ พอดี ตอนสมัยยายยังรุ่นๆน่ะ เออแถวหมู่บ้านของของเราเนี่ยมีคนตายแล้วแบบเฮี้ยนสุดๆมั่งไหม
อืม ครับ
ยายแล้วก็อีกหลายๆคนก็ช่วยกันรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆคนนั้นก็แนะนำมาคนนี้ก็พูดมาแต่มัน มันไปเจอเรื่องหนึ่งพี่คิดว่าน่ากลัวสำหรับคนที่ชอบแบบเจอผีแบบโบบะโบบะแล้วเขาแบบ Full เอช ดี นะเรื่องนี้เหมาะสำหรับมากเลยพี่
อืมอืม
ส่วนนั้นก็ เอ่อยายเนี่ยเขาอายุประมาณสักสามสิบปีพี่
ครับ
ก็ประมาณห้าสิบปีที่แล้ว ในแต่ในสมัยนั้นน่ะ เขามีกิจกรรมบ่อยๆก็คือการเล่นไพ่
ครับ
ฮะตอนนั้นผมตอนนั้นในยายผมเขาก็พายเรือก็พายเรือไปเล่นไปตามคนไปตามขากันรับบ้านนู้นทีบ้านนั้นทีนะฮะ
ครับ
แล้วก็มียายเหลย ไปด้วย นะครับยายเหลยเนี่ย แกท้องได้ห้าถึงหกเดือนแล้วพี่
ครับ
จากนั้นก็เล่นไพ่กันไปแบบจนเกือบสว่าง ราวๆสักตีสี่กว่าๆฮะ
อ่า
ก็พายเรือกลับ แต่เรือพี่มันดันไปชนแบบไปเกยเอาตอที่ผุดขึ้นมาจากน้ำ
ครับ
จึงทำให้มันตะแคงแล้วพลิกคว่ำ คนในเรือที่มีแต่ผู้หญิงนะพี่ก็ต่างพากันตะเกียกตะกายว่ายน้ำกันขึ้นฝั่ง
อืม
เพราะว่าเรือเรือที่มันคว่ำอ่ะมันก็ลอยมันไปห่างไกลแล้วก็ไม่สนใจว่าเรือมันจะไปไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนข้างบนมา
อืม
ยายเหลยนะฮะที่ที่แกกำลังท้องเนี่ย ก็เหมือนกับว่ายน้ำทุลักทุเล แล้วยายผมกับคนอีกเพื่อนๆเขาเนี่ยช่วยกันไปยุงยายเหลยขึ้นมาบนฝั่ง
ครับ
พี่แต่พอทุกคนเอาขึ้นมาบนฝั่งอ่ะก็เริ่มหายจากความตกใจแล้วอ่ะแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแบบ กลัวมากไปกว่านั้นก็คือ
อืม
ยายเหลยอะพี่ ทุกคนก็จ้องยายเหลยเพราะว่ายายเหลยแกตั้งท้องได้ห้าถึงหกเดือนใช่ไหม
ครับ
แล้วทุกคนก็รู้ดีว่าในยุคนั้นน่ะ คนท้องอะพี่ ถ้าเกิดพลัดตกน้ำหรือจมน้ำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
คนโบราณนะเขาถือกันว่าเด็กในท้องถ้าคลอดถ้าคลอดออกมา จะไม่พิการก็ต้องเสียชีวิต
อืม
ตอนนั้นยายเหลยนะแกถอดถอดสีไงพี่นะ
ครับ
แต่ยายผมก็เหมือนกับบอกไปว่า อีเหลยเอ็ง เอ็งเอ็งอย่าไปตกใจหรืออย่าไปกลัวเลยเลยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาลือกันก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เออ จากนั้นก็เหมือนกับโอเคปลอบใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะฮะหลายวันต่อมาพี่ก็ ยายเหลยเนี่ย แกได้กำหนดคลอด
ครับ
มันแกจะคลอด ตอนนั้นก็ แกบอกว่าแกเจ็บท้องมากเลยนะ ก็ช่วยกันพายายเหลยเนี่ยไปโรงพยาบาล
อืม
ตอนนั้น การเดินทางที่มันยังไม่สะดวกเหมือนยุคนี้
ครับ
นะก็ยังมี ปั๊บคนลงเรือแล้วกว่าจะขึ้นเรือก็จะไปขึ้นรถอะไรต่อเงี้ย แล้วพอไปถึงที่โรงพยาบาลนะพี่เครื่องมือเครื่องไม้มันก็ไม่ได้ทันสมัยมากนั้นนะครับ
อืม ครับ
พอไปถึงหมอแกบอกว่าแกเหลยอ่ะ แกเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนจะมาถึงแล้ว
ครับ
นะจากนั้นก็ เหมือนกับเอาไงดีก็ต้องตัดสินใจในการช่วยชีวิตเด็กในท้องเพราะแม่น่ะเสียแล้ว
อืม ครับ
หรือการผ่าออกออกพี่ แล้วพอเด็กออกมานะพี่ มันทำให้แบบ ยิ่งมันก็เย่เลยแกเสียไปแล้ว
ครับ
แต่พอเด็กออกมาก็ยิ่งเสียใจไปอีกเพราะว่าเด็กที่คลอดที่คลอดออกมาพิการนะครับ
อืม
ไม่มีไม่มีรูก้นนะพี่
ครับ
จากนั้นก็เออก็เอาเด็กฮะกลับมาที่บ้านก็มีคนหนึ่งที่คนแถวนั้นนะก็สงสารและเอาไปเลี้ยง
อืม
แต่เลี้ยงได้ไม่กี่วัน ถ้าประมาณสักไม่ถึงเจ็ดวันพี่ก็เสียชีวิตเหมือนกัน
ครับ
และหลังจากนั้นก็ ก็มีคนเขาก็รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอย่างไรแกตายทั้งกลม
อืม
ฮะ มีแม่ค้าคนหนึ่งอะพี่ที่ที่คนแถวนั้นที่รู้จักกันกันดีก็คือแม่ค้าขายขนมแม่เอ๋ย
ครับ
แกก็จะพายเรือขายขนมขนมหวานนะพี่เป็นขนมไทยๆฮะหลากหลายชนิด
อืม
แต่แกก็จะพายไปแล้วก็จะร้องตะโกนว่าขนมเอ้ยขนมแม่เอ้ยรับไหมเอ้ยอะไรประมาณนี้พี่
ครับ
พอแกพายเรือมาถึงจนหน้าบ้านยายเหลย ตรงบริเวณหัวสะพานอ่ะ แกเห็นยายเหลยพี่โบกมือเรียกแก
อืม
แต่พอพายเรือเนี่ยไปเทียบท่าไกลๆอ่ะ แกเงยหน้าขึ้นมายี่เหลยไม่มีแล้วยี่เหลยหายไปแล้ว
อืมอา
เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสักสองถึงสามครั้งพี่
ครับ
จนแม่ค้าขายขนมมารู้ความจริงว่ายี่เหลยแกตายท้องกลมไปนานแล้ว
อืม
ตั้งแต่นั้นมาแม่ค้าขายขนมไม่เอ้ยพี่ ไม่ขายขนมอีกเลยไม่กล้าไม่กล้าพายเรือขายเลย
ครับ
แล้วก็มีคนเขาหาขนมเอ่อเป็นขายข้าวหมากครับพี่
อา ๆ
ก็ตะโกนขายข้าวหมากจ้าข้าวหมากข้าวหมากนู่นเดินไปนู่นตามซอยบ้านทีพอมาถึงหน้าบ้านยายเหลยก็เห็นแกก็เห็นยายเหลยกวักมือเรียกให้เข้าไปในบ้าน
ครับ ครับ
พอเข้าไปถึงก็ไม่เจอใครแม่ค้าแกก็ตะโกนเรียกยายเหลยอยู่หน้าบ้านเรียกอยู่สักพักเลย
อืม
ก็จึงเดินออกมา พอเดินมาคนก็ถามว่าอ้าวไปขายเข้าไปขายอะไรข้างในอ่ะ
ครับ
ก็บอกว่าก็เห็นยายก็โบกมือเรียกแกเนี่ย ให้เขาไปในบ้าน พอแกบอกว่ายายเหลยคนที่แกคนที่โบกมือก็คือยายเหลยแกตายไปตั้งนานแล้ว
อืมอืม
โอ้โหแม่ค้าคนนั้นพี่จับไข้หัวโกนไปหลายวันนะ
ครับ
แล้วเรื่องของยายเหลยอ่ะมันก็ทำให้คนแถวนั้นกลัวมากเลย นะฮะ แต่ แม้กระทั่งแม่ผมมาตอนที่เป็นเด็กๆกับน้าสาวเนี่ย
อา
ต้องหลับตาวิ่งนะพี่
ครับ
พอผ่านหน้าบ้านยายเหลยก็ต้องหลับตาวิ่งนะ แล้วจนมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์นึงที่ว่าที่ผมฟังแล้วผมคิดว่ามันพีคสุดเลยก็คือว่ามี
ครับ
มีทิศเหน่ฮะทิศเหน่กับทิศชัยเนี่ยสองคนเขาเป็นเหมือนกับคู่หูกันเลย
ครับ
ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะไปด้วยกันสองคนเสมอ
อืม
และชาวบ้านเนี่ยก็รู้ดีไว้สองคนเนี่ย เอ่ออันนี้ มันอาจจะดูไม่ดีนะพี่มันเป็นติดยาพี่สองคนเนี่ย
ครับ อา
นะก็เล่นยากันแล้วก็แอบไปเล่นกันอยู่ที่ในป่าหลังหลังบ้านใน ตรงหลังบ้านในป่าอยู่บ่อยๆและสองคนเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับ มีช่วงหนึ่งเขามานั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านยายผมอะ
อืม
เราก็จับกลุ่มนั่งเล่นกันหลายคนก็มีทั้งหมากรุกเราก็นั่งคุยเรื่องนั้นคือคุยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆพี่ จนมีคนเขาทักว่าเฮ้ยไอ้เหน่ชัย เองสองคนน่ะแอบไปเล่นกันที่ท้ายบ้านเนี่ย
ครับ
ระวังจะเจอผีเลยนุ้ย
อา
นะฮะ แล้วเรื่องแบบแล้วก็เล่าเรื่องเนี้ยว่าไอ้เหลยมีที่มายังไงคนเขาเจอยังไงบ้าง แต่สองคนน่ะพี่ตอนนั้นที่ฟังกลัวนะพี่ก็ก็ก็กลัวอยู่
ครับ
แต่พอสักระยะนึงอ่ะมันเกิดแบบเขาเรียกว่าเสี้ยนยาพี่
อืม
ก็เลยแบบผีเผลออะไรไม่กลัวแล้วอ่ะก็ก็ไม่สนใจอ่ะ
อืม
แล้วก็เลยแบบเออคืนนี้เหมือนกับเอาไปฉายแล้วก็แอบย่องกันไปท้ายหมู่บ้าน
ครับ
อ่าก็กับแอบจะไปเล่นกันต่อแต่วันนี้ทิศเหน่แกเอาสวิงมาด้วย
อืม
กะว่าเออจะไปขโมยปลาหน่อย เอาปลาจะได้ไม่เสียแบบเสียเที่ยวอ่ะเพราะเขารู้กันดีเหมือนกับว่าเฮ้ย อีเหลยเหมือนกับกำลังเฮี้ยนอ่ะไม่มีใครออกมาดูมาดูหรอก
ครับ
นะฮะก็เดินไปสักพักที่เสียงหมาหอนเขาร้องหอนต่อต่อกันเป็นทอดๆอ่ะที่ชัยอ่ะแกเลยถามว่า
อืม
เฮ้ยไอ้เน่เสียงอะไรวะ
ครับ
ที่เน่แกก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเสียงหมาหอนนะพี่
อืม
แต่ไม่อยากให้เพื่อนอ่ะแล้วก็บรรยากาศมันรู้สึกกลัว
ครับ
ก็เลยบอกว่า เขาแห่นาคกันไม่มีอะไรหรอก
อืม
นะฮะ ไอ้ที่ชัยก็ด่าว่าใครว่าจะมาแห่นาคกันตอนนี้เหมือนกับทำเป็นเรื่องตลกไปอะพี่
ครับ อา
นะฮะ จากนั้นก็ไปเหมือนกับไปแอบขโมยปลาจนเต็มสวิงเลยช้อนกันเต็มจนสวิงเลย แล้วก็มานั่งพักกันใต้ต้นสะเดาต้นใหญ่ สักพักหนึ่งพี่ ก็เหมือนกับเออควักเอาออกมาเล่นกัน พอเล่นกันไปสักพักก็คอแห้งอะพี่
ครับ
อยากกินอะไรหวานๆเหมือนกับอยากกินน้ำอยากอะไรกินหวานๆเงี้ย
อืม
ทิดเนี่ย แกเลยออกไอเดียว่าเออว่ะเดี๋ยว หาต้นปีต้นมะพร้าวแถวนี้ดูว่าหาน้ำมะพร้าวกินหน่อย
ครับ
นะฮะ ทิดเนี่ยแกก็เลยอาสาปีน ปีนขึ้นไปมาต้นมะพร้าว
อืม
แล้วก็ให้ทิดชัยเนี่ยรออยู่ข้างล่าง พอทิดเนี่ยพี่ ปีนขึ้นไปบนบนบนต้นมะพร้าว
ครับ
ยังไม่ทันถึงลูกมะพร้าวนะ
อา
ก็มีเสียงตกตุบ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 
อา
อยู่ข้างล่าง
อา
และคนที่อยู่ข้างล่าง ก็เอาไฟฉายส่องหาลูกมะพร้าวที่มันอยู่ไหนตามกอหญ้าหาไม่เจอ
ครับ
พี่แต่ทิดเนี่ย แกอยู่ข้างบนแกรู้ดีว่าว่าแกยังไม่บิดเลยสักลูกอ่ะ
เออ ยังไม่ได้บิดลูกมะพร้าวมันจะร่วงลงมาได้ยังไง
ใช่แกแกเฮ้ยรู้สึกแบบแปลกใจอ่ะ
เออ อา
แต่ก็แข็งใจปีนให้ไปจนถึงต้นมะพร้าวลูกลูกมะพร้าวที่ที่ที่ห้อยอยู่
ครับ
พอมาถึงต้นเอ่อลูกมะพร้าวแกก็เอามือขวาจะบิดลูกมะพร้าว
อืม
แต่ยังไม่ทันบิดเลยพี่ข้างล่างก็ตกอีกแล้วตุ๊บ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 
อา
ไอ้คนข้างล่างก็เหมือนกับหาแล้วก็หาไม่เจอก็โวยวาย ก็เหมือนกับด่ามาข้างบนเฮ้ยมึงโยนดีๆสิวะเอาเอาทีละลูกดิกูหาไม่เจออะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นน่ะทิดเน่ แกเห็นท่าไม่ดีแล้วพี่แกรู้สึกว่าแกไม่อยากกินมะพร้าวแล้วแกอยากจะลงแล้วอะ แบบตัวเองอะยังไม่ยังไม่ได้บิดสักลูกอะนะ
อา
ทิดชัยอะที่อยู่ข้างล่างอะก็เอาไฟฉายส่องขึ้นมาเหมือนกับสด่าว่ามึงมึงอะไรของมึงวะ นะฮะ เท่านั้นแหละพี่ตอนที่เอาไฟฉายส่องขึ้นมาแกบอกว่าแกเห็นเออทิดชัยเนี่ย โยนไฟฉายแล้วก็ทิ้งปลาในสวิงวิ่งหนีแหกปากร้องเลยเฮ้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 ย
เออ อา
พี่ทีเนี้ยไอ้ทิดเน่ที่อยู่ข้างบนอ่ะก็แปลกใจว่าทิดชัยวิ่งหนีอะไรนะก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปดู
ครับ
ตรงที่ลูกมะพร้าวที่กำลังแกจะบิดอ่ะ แต่พอแกหันหน้าไปดูพี่ไอ้ลูกมะพร้าวมันไม่ใช่พี่
อา
มันเป็นหัวของยายเหลยพี่
เฮ้ย
ที่ห้อยลงมาครับ
อา ครับ
ที่เนี่ยที่กำลังจะบิดลูกมะพร้าวแกตกใจพี่ตกต้นไม้อ่ะตกต้นมะพร้าวอ่ะแต่โชคดีที่มันเป็นกอหญ้าที่ที่หนาหน่อยแกเลยแบบไม่เป็นไรแล้วแกก็เลยลุกวิ่งหนีต่อ
อา ครับ
นะฮะ พอพอจากพอจากวันนั้นนะ ก็มีคนเจ้าของบ่อปลาก็มาเห็นว่าปลาเนี่ยที่มันมาแห้งตายอยู่ในสวิงแล้วก็มีไฟฉายตกอยู่
อา ครับ
แกจึงรู้ทันทีเลยว่าเออว่ะต้องมีคนมาขโมยปลาแล้วก็โดนผีเลยหลอกแน่ๆเลย
อาๆ
เพราะว่าไอ้บ่อปลาตรงนั้นน่ะ มันติดกับหลังบ้านของยี่เหลยที่เป็นต้นมะพร้าวของแก
ครับ
ที่เป็นสวนมะพร้าวของแก
ฮะ
นะครับพี่แล้วก็ไม่นานคนแถวนั้นก็รู้ว่า เออเป็นที่เนตกับที่ชัยที่โดนผียี่เหลยหลอก
ครับ
เพราะสองคนเนี่ยเหมือนกับ น่าจะจับไข้กันคู่พี่
อา
นะฮะตั้งแต่นั้นมันก็ไม่มีใครกล้าไปแถวแถวบ้านยายเหลยเลย
ครับ
และทุกวันเนี่ยพี่ยายผมอ่ะแล้วก็คนแถวนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด
อา
และบ้านของยายเหลยอ่ะก็มีคนมาปลูกทับ แบบทับที่ของแกไปแล้ว
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆของยายเหลยครับพี่
เออนะครับเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าของคนในสมัยนั้นที่เขาเจอเหมือนกับเป็นวิญญาณเฮี้ยนของยายเหลย
ใช่ครับ
เหมือนแกไม่ไปไหนแสดงว่า แกก็ยังเฮี้ยนอยู่งั้นนานนะถึงขนาดเป็นเรื่องเล่าเออมันต้องนาน
น่าจะนาน
ถึงขนาดเป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาแสดงว่าต้องเป็นที่โจษจันของคนในหมู่บ้านด้วย
ครับ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกหายไปตามกาลเวลาหรือ มีการไป อัญเชิญไปสวดไปทำอะไรเพื่อให้แกหายอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึครับ
เออเออนะครับเรื่องเล่าในสมัยก่อนนะนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ หลับตานึกภาพผีสมัยก่อนที่เราได้ยินได้ฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าอะเนาะคุณเป้
ครับ
ออกมาเป็นตัวตัวเลยนะ
ใช่พี่ผมยังชอบผมชอบสไตล์นี้มากเรื่องเล่าจากคนเฒ่าผู้แก่เนี่ยผมชอบมากเลยพี่มันมันคลาสสิกอะพี่
เออ เออ ครับ เออนะครับออกมาเป็นตัวตัวมาให้เห็นเห็นเลยบางทีแบบถอดหัวมาแล้วก็ชุมชนในสมัยก่อนเนี่ยบ้านเขาจะอยู่แบบริมน้ำกันน่ะสมัยก่อนสัญจรไปไหนมาไหนต้องพายเรืออะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ใช่ครับ ครับ
เออนะครับนั่นคือเรื่องที่คุณยายแล้วก็น้าเล่าให้ฟัง
ครับ
เรื่องของยายเหลย
ใช่ครับพี่
ได้ฮะโอ้ขอบคุณมากคุณเป้ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมไปกดติดตามแล้วนะก๊อกก๊อกก๊อก
โอ้โหไวมากพี่ขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
เออเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ เออนะผลิตผลิตผลงานมาเยอะๆคุณคุณคุณเป้
ครับ พอดี ครับก็ก็ก็ได้ได้ช่องทางพี่แจ๊คนะก็มีเพื่อนๆไปไปเข้าไปดูเหมือนกันนะพี่
อืม ครับ เออนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูซะหน่อยเมื่อกี้เข้าไปดูแค่ภาพเอ้ยทำออกมาโอเค
ครับ
นะเดี๋ยวเพื่อมีโอกาสได้ร่วมงานกันคุณเป้
<laughs> ครับครับ
นะโอเคได้คุณเป้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันครับ
ครับขอบคุณมากครับแจ๊คสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ